สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะดาวราหูย้ายวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรียกได้ว่าย้ายนานเลยทีเดียวสำหรับดาวราหูย้ายครั้งนี้นะคะแต่ข้อดีก็คือว่าดาวราหูย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆมาเพื่อที่จะผลักดันและ นำพาชีวิตของท่านนั้นขึ้นสู่ที่สูงดวงชะตาของท่านนั้นจะดีขึ้นท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะท่านจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงกลายเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานคนจะเคารพและนับถือท่านนะคะเรียกได้ว่าคนให้เกียรติท่าน คนจะ ไว้ใจท่าน ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำ ไม่ว่าไปที่ไหนก็มีคนคอยต้อนรับขับสู้นะคะบางท่านการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะถึงขั้นที่ว่ามีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วย เช่นสมมุตินะคะ ท่าน ปัจจุบันอาจจะเช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่ แต่หลังจากที่ ดาวราหูย้ายท่านมีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ไปอยู่บ้านของตัวเองหรืออาจจะย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งบางท่านก็อาจจะย้ายจาก ที่ท่านอยู่ณปัจจุบันตัดสินใจ ไปตั้งหลักปักฐานที่บ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้งหรือบางท่านจะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะต้องอยู่ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอนตัดสินใจย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่ท่านไม่เคยคิดว่าจะได้ไปเป็นที่ที่ท่านนั้นจะไป เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะพูดง่ายๆ จะได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าไกลจากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนนั่นเองค่ะบางท่านก็ชีวิตการทำงานนะคะ จะ มีความมั่นคงมากขึ้นเจริญก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส นะคะ หลายท่านจะได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่าย การงานนั้นมีความ มั่นคงขึ้น ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีคนเข้ามาสนับสนุนท่านในเรื่องของการทำงาน จะมีคนมาชักชวนท่านไปทำงาน ใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถนั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาจะทำให้ท่านนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่ท่านคิดว่าโอกาสแบบนี้คงไม่มี ที่จะเข้ามาหาท่านนั่นเองนะคะ หนึ่งปีนี้นะคะ ปีกว่าๆท่านจะกลายเป็นคนที่ คือพูดง่ายๆ โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง เป็นช่วงจังหวะที่ท่านค่อนข้างที่จะ อยากออกนอกกรอบนะคะ เป็นผู้ที่ใจใหญ่ โลภมาก อยากมีอยากได้ กล้าทำกล้าตัดสินใจ บางท่านกล้าที่กล้าทำอะไรเสี่ยงๆด้วยนะคะ ฉะนั้นขอเตือนนะคะ หนึ่งปีกว่าๆนี้ ให้ท่านนั้นหมั่นทำคุณงามความดี คิดบวกสร้างกรรมดีนะคะ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเด็ดขาด มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อ นะ อาจจะมีคนมาหลอกล่อท่าน หลงดึงท่าน เข้ามาดึงท่านลงสู่ที่ต่ำ ทำงานที่ ไม่ถูกต้อง ผิดกฎหมายบ้านเมือง หรือว่าผิดระเบียบผิดกฎต่างๆนะคะ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในหลากหลายรูปแบบ ยังไงก็ให้ท่านพิจารณาให้ดีๆนะคะ อย่ากล้า จนเกินไป อย่าทำอะไรที่เสี่ยงจนเกินไป เพราะความเสี่ยง มันจะทำให้ท่านมีความสุขแค่ชั่วคราว แต่หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะยุ่งเหยิง เกิดความวุ่นวาย แก้ปัญหาบางปัญหานะคะ มันจะนำพาชีวิตของท่านแทนที่จะขึ้นสู่ที่สูง กลับดึงท่านสู่ลงสู่ที่ต่ำ แต่ถ้าท่านขยันหมั่นเพียรนะคะ ทำงานมากขึ้น งานหนักไม่กลัว กล้าเผชิญกับปัญหา เหนื่อยไม่กลัว ทำงานมากขึ้น ก็ยอม ขอให้ท่านนั้นมีรายรับเข้ามามากขึ้นเถอะ แต่เป็นงานที่ถูกต้องถูกกฎหมายนะคะ ทำไปเลยค่ะ เพราะว่า สิ่งนี้จะทำให้ท่านนั้นนอกจากมีรายรับเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ บางท่านนะ งานเสริมที่ท่าน จะได้ทำ มันจะมีเหตุให้ท่านจับพลัดจับผลูได้ทำอะไรใหม่ๆ และสิ่งที่ท่านทำใหม่ๆนี่ราคาถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองนะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งนี้จะทำให้ท่านมีทรัพย์สินมีความมั่นคงขึ้น นะคะ รายรับของรายรับเสริมบางครั้งจะมากกว่ารายรับประจำที่ท่านมีอยู่ด้วยซ้ำ ฉะนั้นหนึ่งปีนี้นะคะ ปีกว่าๆนี้ ถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดท่านจะทำ ถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดและลงมือทำ ท่านมักจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ท่านทำถึงแม้ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยและอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้ว่าด้วยความขยันหมั่นเพียรมุ่งมั่นและตั้งใจทำของท่าน ท่านจะทำสำเร็จในที่สุด ชาวลัก ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจกล้าบ้าบิ่น ไม่กลัวกับปัญหา ไม่กลัวความเหนื่อยยากด้วย ท่านจะมีอารมณ์สองขั้วนะคะ บางวัน บางวันก็ ค่อนข้างมีความสุข แต่บางวันก็ แอบมีมุมอยากอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะ อารมณ์นี้จะเข้ามาหาท่านบ่อยกว่าปกตินะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ บอกได้เลยว่าปีกว่าๆนี้เป็น ปีกว่าๆที่ท่านจะมีความสุขมากขึ้น หลายท่านนะคะ จะกลายเป็นคนที่มีเครดิต นะ จากที่ไม่เคยมีภาระหนี้สิน ก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น แต่จะเป็นภาระหนี้สินที่ทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงในภายภาคหน้านะคะ เป็นหนี้ที่ดีไม่ใช่หนี้เสียอย่างแน่นอน ท่านจะบางท่านถึงขั้นที่ว่า มีทรัพย์สินมีค่าได้บ้านได้รถ บางครั้งสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะหวนกลับมาให้ท่านนั้นต้องอ่า กลับไปคิดและวิตกกังวลใจ นะคะ แต่พอหลังจากที่ท่านนั้นมีทางแก้ทางออก นะคะ ปลดเปลื้องกับปัญหาเหล่านั้นได้ ท่านกลับได้รับประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ คือพูดง่ายๆ หนึ่งปีกว่าๆนี้เป็นปีที่ท่านจะมีความสุข ให้มองข้ามความเหนื่อยยากลำบากนะคะ เพราะว่าความเหนื่อยยากลำบากนั้นยังคงคู่กับตัวท่านแน่นอน นะ แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือว่านอกจากท่านมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงาน บางท่านอาจจะ ได้เป็นเจ้าของกิจการ นะคะ เป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร หรือบางท่านก็จะมีการตัดสินใจ ทำนำเงินไปต่อยอดหรือว่าหาทางนำเงินไปลงทุน นะคะ สร้างรายได้ให้มากขึ้น ไม่เก็บเงินละ หลายท่านที่มีเงินอยู่แล้ว เริ่มที่จะมองหาช่องทางการหาผลกำไรจากเงินที่มีอยู่นะคะ มีโอกาสได้ลงทุนกับช่องทางใหม่ๆนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ทำให้เต็มที่นะคะ และหลายท่านนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษา ท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะคะ เหล่านี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดติดต่อประสานงานนะคะ เดินทาง ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆ งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ถามว่าเหนื่อยไหมบอกได้เลยนะคะว่ายังคงเหนื่อยนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านได้มานั้นมันคุ้มค่า แต่ท่านยิ่งได้มาท่านก็ยิ่งอยากจะลงมือทำเพิ่มความเหนื่อยให้ตัวท่านเอง แต่บอกเลยนะคะว่าในความเหนื่อยยากลำบากมันจะทำให้ท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิม หากที่ผ่านมานะคะ ท่านนั้น การเงินฝืดเคือง หลังจากวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินของท่านจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานเงินจะลื่นไหลมากขึ้น หมุนเงินได้คล่องขึ้น มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ซึ่งเกิดจาก ความเพียรพยายามของตัวท่านเองนะคะ ความขยันหมั่นเพียรจะทำให้ท่านมีรายรับมากขึ้นนะคะ ถ้าทำอะไรแล้วขอเพียงอย่างเดียว อย่าทำ แค่อยากจะทำ แต่จงทำให้สุดทาง ทำให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอย่างแน่นอนบอกได้เลยว่ายิ่งขยันยิ่งได้ ท่านจะไม่มีคำว่าทำแล้วไม่ได้ ทำแล้วขาดทุน ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น มี connection เพิ่มขึ้น จะได้ไปในที่ที่สร้างพลังบวก สร้างอาชีพ สร้างงานให้กับท่าน ท่านจะได้ไอเดียใหม่ๆ จากการเดินทาง จากการพบปะผู้คน หรือบางครั้งนะคะ การที่ท่านออกพบปะผู้คน ออกงานสังคม ติดต่อผู้คน ท่านจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาได้เงิน ได้งานเพิ่มด้วยนะคะ ได้ช่องทางในการทำงานเพิ่มเข้ามา คนเหล่านี้จะให้โอกาสท่านด้านการงาน จะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับท่าน มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ จงลุกขึ้นมาสู้ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลง ตกงานกระทันหันหรืออามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับดวงชะตา อย่าได้น้อยอกน้อยใจนะคะ ขอให้ท่านตั้งรับให้ทันมีสตินะคะ มองหางานใหม่ๆ แล้วท่านจะได้งานที่ดีกว่าเดิม ได้ไปอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ เป็นบริษัทในฝันที่ท่านอยากจะไป หรือท่านจะค้นพบ ช่องทางการทำงาน อาจจะเป็น จากตกงานนะคะ ได้รับค่านั่นค่านี่มาเพื่อให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านก็จะมีช่องทางการลงทุนนะคะ มีช่องทางการค้าขายนั่นเองค่ะ คือพูดง่ายๆนะคะ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาจากความเพียรพยายามของท่าน แต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น อย่าลืมที่เตือนนะคะ อย่าใจกล้าบ้าบิ่น จะตัดสินใจอะไรก็ตามให้คิดให้ละเอียดรอบคอบ และยังมีคนคอยทำให้ท่านนั้นนะคะ เสียหายอยู่นะ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าทำอะไรเสี่ยงๆเด็ดขาด ท่านยังคงมีคนเข้ามาหลอกลวง กอบโกยหวังผลประโยชน์จากตัวท่าน โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนที่ท่านไว้ใจ คนที่ท่านเชื่อใจบางคน จะทำให้ท่านเสียหาย สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ให้ท่านระวังคนคนนี้ให้ดีๆนะคะ อย่าเชื่อใจใครมาก อย่าไว้ใจคนอื่น อย่าใจใหญ่ อย่ากล้าบ้าบิ่นนะคะ จะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านนั้นนะคะ มีสติให้มากๆ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ